ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับมื้อนี้เสาร์วันอาทิตย์ที่หกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับมื้อนี้มาไลฟ์สดอยู่ตลาดวารินนะครับอำเภอวารินจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมตลาดมีทุกเสาร์วันอาทิตย์นะครับพี่น้องนะครับผมผู้ใดมาหางัวไปเลี้ยง มาทางอำเภอวารินนะครับไปครับผม นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งราคางัวนำกันมื้อนี้นะครับผม ไปหางัวแดงๆงามให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เอาท่านที่เขามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับพี่น้อง นะครับเมื่อวานนี้ไปอยู่งานประกวดนะครับมื้อนี้มาอยู่ตลาดนะครับวาริน อุบล นะครับเอาสวัสดีทุกท่านที่เขามานะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสามท่าน นะครับผมที่เขามาชมไลฟ์สดกำลังทยอยกันเข้ามานะครับสวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยครับพี่น้องนะครับผมคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผม ราคางัวไปในตอนนี้เดี๋ยวเบิ้งไปน้ำกันเลยนะครับผมราคาเป็นยังไงครับสวัสดีคุณพี่ สีจำปาฟาร์มนะครับผมทักทายเขามานะครับผม ปากเท้าเปื่อยนะครับผมเป็นเรื่องปกตินะครับช่วงปีที่แล้วกับช่วงหนาหนาหนาวนะครับผมปลายฝนต้นหนาวนะครับผมก็จะมีพวกโรคระบาด นะครับสำหรับผู้เลี้ยงวัวอยู่คอกอยู่ฟาร์มนะครับผมก็แนะนำนะครับผมฉีดวัคซีน ไว้จักหน่อยนะครับผู้บ่ทันได้ นั่นสงสัยหรือว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับผมเรียกปศุสัตว์หรือว่าหมอไก่บ้านนะครับผมมาฉีดวัคซีนป้องกัน นะครับโรคปากเท้าเปื่อยนะครับอันนี้ก็แนะนำไปก่อนนะครับผม ราคาเป็นยังไงมื้อนี้เดี๋ยว นะครับไปติดตามราคานำกันมื้อนี้ นะครับ อันนี้เป็นงัวไทยหน่อยของคุณแม่ป่ะครับ งัวไทยหน่อย ของเพิ่นนะครับ นะครับอันนี้งัว ไทยหน่อยกันหลายนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งราคานำกันมื้อนี้นะครับถูกแพง นะครับเดี๋ยว ถามราคาให้ฟังนะครับมื้อนี้ นะครับ งัว ก็ ถือว่าหลายนะครับงัวแดงเขาตลาดมื้อนี้แม่สาวหน่อยของพ่อป่ะครับแม่สาวหน่อยนี่ ว่าเห็นเจ้าของนะครับ เอาเดี๋ยว เห็นกะได้ถามให้เราบ่เห็นบ่ได้ถามราคาให้ได้ครับพี่น้อง เอาเบิ่ง งัวผู้ <laughs> กำลัง จะบาทแล้วพ่อ
บ่จักคือกัน
บ่บ่เห็นด้วยกันนะครับ งัวผู้บ่เห็นเจ้าของนะครับ พ่อเพิ่นก็กำลังเบิ่งคือกัน นะครับ เบิ่งตัวแม่และตัวผู้แล้วพ่อ
เจ้าของเขาตัวผู้ตัวนี้
อ๋อตัวผู้นะครับตัวแม่นะครับ อ่าผู้หนึ่งแม่หนึ่งบ่เห็นเจ้าของ นะครับ เดี๋ยวขยับไปหาอาจจะมีเจ้าของนะครับ เอาเบิ่ง แม่ลูกเลี้ยงแดงงามๆนะครับ หาไปเบิ่งจักคู่หนึ่งนะครับ
ก็ซื้ออยู่ตลาด แต่ว่าแต่ว่าแม่มันหันแดง
เอา เบิ่งว่าแดงของคุณแม่เพิ่นนะครับ ต่อราคากัน เบิ่งกับแม่แดงจะบาทน้องคุณพ่อแม่แดง ห้าหมื่นกว่าบาท นะครับอันนี้ติดทองแล้วทองยี่เดือนแล้วพ่อ นะครับ นี่ห้าหมื่นกว่าบาทนะครับเกรดราคา งัวแดงนะครับอันนี้ก็จะเป็น ผูใหญ่นะครับ เดี๋ยวหาผู้ อันนี้เกรดผู้ใหญ่ก็อยู่ประมาณ กันเล่าประมาณสี่หมื่นห้าหมื่นเล่านี่ นะครับผม เอาขอบคุณทุกการกดไลค์แชร์สามร้อยสี่สิบห้าท่านกำลังทยอยเข้ามาแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวพายางเลาะเบิ่งในบรรยากาศ ข้างในตลาด นะครับ หาเบิ่ง นะครับอันนี้ก็จะเป็น เกรดนะครับงัวผู้นะครับพี่น้อง นะครับผู้ใหญ่นะครับ อันนี้ก็เกรดสามารถพอพันธุ์ได้เลยนะครับผู้ใหญ่ ตัวแข้งขา ดีผมกำลังต่อราคากันอยู่นะครับผม อนาคตพอพันธุ์นะครับผม เอา ไต้หวันชัดเจนดีเพิ่นว่านะครับเอาขอบคุณนะครับทุกการ ติดตามแล้วก็รายงานผลการรับชมมานะครับ นะครับ จักบาทเราคุณพ่อตัวผู้ห้องไว้ ห้าหมื่นเก้าพันนะครับอันนี้ของคุณพ่อเป็น อนาคตผู้ ห้าหมื่นเก้า อันนี้ก็ครับผม
นัดโคกระบือเปิดใหม่ครับ
อ๋อครับผมได้ได้ครับผม ตลาดโคกระบูเปิดใหม่นะครับผมเอาอยู่เราเสือโกกนะครับพี่น้องนะครับผม เอาครับ เอานะครับ ตลาดโคกระบูเปิดใหม่นะครับผม เอานะครับเจ้าของเดียวกันกับตลาดพ้นท้องเราพี่น้อง นะครับผม ห้อยดุยนะครับผม เราเสือโกกนะครับตลาดนัดโคกระบือนะครับ อยู่ถนน นะครับ เราเสือโกกไปอุบลนะครับผม เอานะครับอยู่ติดกับเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับผม เราเสือโกกนะครับผมตลาด เปิดวันที่สิบสี่ธันวานี่นะครับผมสิบสี่ธันวา นะครับตลาดเปิดสิบสี่ธันวานี่นะครับพี่น้องนะครับที่เราเสือโกกผู้ใดมีงัวก็เอาเข้าไป นะครับ ขายได้นะครับหรือไปหางัวไปเลี้ยงกับไปเบิ้งได้นะครับผม จักบาทเนาะคุณพ่อแม่ใหญ่นี่ไหนล่ะเจ้าของ <laughs> งามนะครับ นะครับ งามนะครับผม เบิ้งนะครับ พ่อเบิ้ง กำลังขายงัวอยู่ครับเจ้าของงัวเพิ่น กำลังขายนะครับ เบิ้งนะครับ อันนี้สาวหน่อยเพิ่น โอ้ ไปแล้วพ่อได้ได้มาขายแล้วมั้ยนี่ <laughs> ยังแม่ลูกจะบาทแล้วคุณพ่อ นะครับผมเป็นวัดนะครับพี่น้องขออภัยอะไรนะครับ <laughs> อากาศสี่หมื่นแปดพันพ่อ
ครับผม
นะครับลูกในคู่นี่นะครับสี่สิบแปด ของคุณพ่อเพิ่น
ลูกแม่ย่างดี
ลูกตัวแม่นะครับเหลือโคมเดียวนี่พ่อ
ครับผม
เหลือโคมเดียวของคุณพ่อเพิ่นนะครับ ลูกลูกที่ใดเพิ่นนะพ่อลูกแรกป่ะ
ลูกแรกครับผม
สี่สิบแปดนะครับผม
มันจอยเนี่ย
สี่สิบแปดนะครับเอาค่าน้ำเลี้ยงเอาไปอัดเอานะครับผมได้คือกันนะครับผมสี่สิบแปด นะครับผมมักมีเบอร์โทรบ่ครับคุณพ่อ
นี่ครับผม
เบอร์ใดกับคุณพ่อ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หกห้าหนึ่ง
หกห้าหนึ่ง
สี่สี่ศูนย์สอง
สี่สี่ศูนย์สองนะครับอยู่อำเภอใดล่ะคุณพ่อ
อำเภอพิบูลครับผม
พี่บุญนะครับผม
ตำบลทรายมูล
นะครับตำบลทรายมูลพี่บุญนะติดต่อมาคุณพ่อว่าไงครับผม
ต่อหาเลย ฮะ
คุณพ่อซื้อตั้งไหนก็ครับผม
ผมชื่อว่าพ่อใหญ่อุรอนทรายทอง
อ่าพ่ออุดรนะครับอ่าขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อนะครับ <laughs> อันนี้ แม่ลูกของคุณพ่อเพิ่นนะครับ เป็นราคา แม่ลูกนะครับ งัวผูในตลาดก็ หลายอยู่นะครับผม เอา นะครับคุณพี่วีรศักดิ์รายงานการรับชมเข้ามานะครับผมกรุงเทพเพิ่นว่าชัดเจนดีนะครับเอาขอบคุณนะครับผมรายงานผลการรับชมเข้ามานะครับ บรรยากาศ แดง นะครับ ก็ ผู้ซื้อก็หลายนะครับงัวมานี่เข้าตลาดก็หลายพอสมควรนะครับเดี๋ยวไปเบิ่ง แม่ จะบาทเนาะครับแม่แดงนี่ไหวปะครับ หาเจ้าของบ่เห็นนะครับ อันนี้ เกตแม่ลูก แม่ลูกของผู้ใดเนาะครับ ใส่เนาะหาเจ้าของบ่เห็นนะครับ หายากอยู่ครับวันนี้ ก็ <coughs> แม่ลูกก็บ่ค่อยมีนะครับหายากอยู่ นะครับก็ส่วนมากจะเป็นแม่ลูกผู้เป็นหลักนะครับ <laughs> จักบาทแล้วคุณแม่แม่ลูกผู้
สี่หมื่นสองค่ะ
สี่หมื่นสองพันนะครับของคุณแม่เพิ่น เหลือจากตัวครับของแม่มื้อนี้
เหลือสาม
สามเออผู้คุณแม่ครับนะ
แม่นค่ะ
จักบาทแล้วแม่แม่นี่
ตอนนั้นสี่หมื่นสอง
สี่หมื่นสองพันนะครับอันนี้เป็นแม่สาวนะครับสี่สิบสองอายุประมาณ สองปี ยังไม่ได้ผสมนะพ่อเนาะเออนะแม่เนาะยังไม่ได้ผสมนะครับตัวนี้ สี่หมื่นสอง นะครับร้อยสามสิบบวกนะครับส่วนสูงโดยประมาณนะครับอันนี้ลูกแม่ลูกนี่ลูกที่ใดพ่อแม่
ลูกแรก
ลูกแรกนะครับแม่ลูกผู้แม่สมอีกไป ยังไม่ได้ผสม
คือว่าปล่อยซื้อกับงวด
ปล่อยไว้อยู่กับงัวผู้นะครับผมอยู่อำเภอใดคุณแม่งัว อภิบูลนะพี่น้องแม่สาวนี่พ่อเอากับพี่น้องสำหรับผู้หาเพิ่นห้องไว้สี่สิบสองนะแม่เนาะ นะครับฝากเบอร์โทรในแม่ฮะมีผู้มักเบิ่งไลฟ์สดในช่องเฮามื้อนี้อยากได้ไปเลี้ยง
จำเบอร์โทรเขาได้อยู่บ่
ศูนย์หก
ศูนย์หกสอง
เจ็ดเจ็ดสามเก้า
เจ็ดเจ็ดสามเก้า
แปดหกศูนย์
แปดหกศูนย์นะครับเอานะครับขอบคุณหลายๆครับคุณแม่นะครับเอาสนใจนะครับแม่สาวหรือแม่ลูกก็ลองติดต่อมาเบิ่งนะพี่น้องนะครับเบิ่งไลฟ์สดมื้อนี้แล้วอยากได้งัวไปเลี้ยงน้ำคุณแม่เพิ่นนะครับถ้าเพิ่นยังไม่ได้ขายในตลาดหรือว่าโทรมาจองไว้ก่อนก็ได้นะครับผมการซื้อขายก็ ง่ายๆนะครับผมมาจองมาพูดมา จากันได้นะครับมา จังหวัดเนาะครับแม่สาวเนี่ย สองหมื่นเก้าพันนะครับแม่สาวสองหมื่นเก้าพัน ราคาห้องนะครับ สองหมื่นเก้านะครับเกต นะครับ เอา ระยองชัดเจนดีนะคุณพี่ อาทิตย์นะครับผมสองหมื่นเก้านะครับ เบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับผมฝากเบอร์โทรได้ฮะไม่ผู้เบิ่งไลฟ์สดนะ
ศูนย์เก้าสี่ครับ
ศูนย์เก้าสี่
สามแปดสาม
สามแปดสาม
เจ็ดแปดสามแปด
เจ็ดแปดสามแปดนะครับงัวอยู่อำเภอใดๆสว่างวีระวงศ์นะครับผมอันนี้
อำเภอสว่างวีระวงศ์ครับ
แม่สาวเหลือตัวเดียวนี่ไหวมั้นี่
ครับเหลือตัวเดียวครับ
เอามาหลายไปเลยมั้นี่
เอามาแปดตัวครับ
แปดตัวเหลือตัวเดียวนะครับเอาขอบคุณหลายๆครับไอ้
ครับผม
นะครับอันนี้เกต จะบาทเนาะครับแม่สาวผู้ใดงามๆนี่ครับ ไล่ไปนะครับผมอ่ะ เอา มาเห็นเจ้าของเพิ่น ครับอันนี้แม่สาวสี่ไปไปนะครับแม่สาว หนังดีนะครับ แข้งขาดีอยู่นะครับแม่นี่ แต่ว่าเจ้าของเพิ่น บ่เห็นเจ้าของเพิ่นนะครับ เอา คุณพี่ ทำนะหาตัวมีเจ้าของ <laughs> เบิ่งนะ เบิ่งราคาจักบาทแล้วคุณพ่อ สี่ห้าตัวตัวคู่กันนี่นะพ่อ สามแปด สามห้านะครับผมเอาแม่สาวนี่ สามหมื่นห้านะครับผมตัวพ่อเพิ่นจับเข้าอยู่นี่สี่หมื่นห้านะครับประมาณ ปีครึ่งว่ะพ่อหรือสอง สิบเจ็ดเดือนนะครับผมสิบเจ็ดเดือนร้อยสามสิบบวกนะครับส่วนสูงโดยประมาณนะครับ ครับฝากเบอร์โทรได้พ่อหามีผู้เบิ้งไล่สดอยากได้ไปเลี้ยงน้ำ ศูนย์หกห้า สองห้าสาม ศูนย์หนึ่งหนึ่งห้านะครับอยู่อำเภอใดกับคุณพ่อ ตักการพืชผลนะครับเอา นะครับ แม่สาวเหลือสองตัวเดียวพ่อมานี่ ได้มาหลายไปในมือจักตัว สามสี่ตัวเหลือสอง นะครับ เป็นเขตงัวสาวด้วยพี่น้องนะสำหรับผู้หางัวสาวนะครับผมขอบคุณในไลน์ครับผมนะครับ คุณพี่พยุงศักดิ์นะครับผมจากสิงคโปร์นะครับรายงานการผลการรับส้มมานะครับผมขอบคุณในไลน์ครับผมวันนี้บรรยากาศก็ถือว่าคึกคักคือเก่านะครับอยู่ทางอำเภอวารินนะครับผมจังหวัดอุบลนะครับเสาร์วันอาทิตย์นะครับพี่น้องนะครับวันนี้มาไลฟ์สดพาพี่พน้องเบิ้งบรรยากาศในตลาดนะครับผมเห็นแม่สาวตัวงามๆในของอายมันนะครับ จังบาทเนาะครับแม่สาวไอ้
แม่สาวสามหมื่นห้าครับผม
สามหมื่นห้าพันนะครับแม่สาว จักเดือนแล้วครับอายุ
อายุแปดเดือนครับผม
แปดเดือนนะครับผมนะครับอายุแปดเดือนนะครับแม่สาว ส่วนสูงก็อายุประมาณร้อยยี่สิบบวกนะครับผมร้อยยี่สิบบวกนะครับแม่สาวนะครับอยู่อำเภอใดอ้ายงัว
ครับ
งัวอำเภอใดครับผม
อยู่อำเภอวารินครับ สามหมื่นห้าพ่อ
อ่ะ เอาครับอำเภอวารินนี่เนาะ
ครับผม
เอาครับสามหมื่นห้านะครับผมผมเอาครับพี่น้องแม่สาวต่อรองได้ในราคาห้องในตลาดนะครับผม เอานะครับยังมาเห็ดเขาได้พี่น้องนะครับถือว่าแข้งขาดีนะครับล่ำยาวดีนะครับตัวนี้ เบิ่งไทยจังหน่อยนะครับ เอาประกันมันมีตำหนิงัวน้อยนะครับงัวสาวนะครับฝากเบอร์โทรได้ฮะมีผู้อยากได้น้ำ
ศูนย์ ศูนย์เก้าสี่ครับ
ศูนย์เก้าสี่
สองเจ็ดสี่
สองเจ็ดสี่
ศูนย์ห้าศูนย์เก้าครับ
ศูนย์ห้าศูนย์เก้านะครับผมเอานะครับอยากได้ งัวแม่สาวนะครับผมไปเลี้ยงนะเพื่อนนะครับอยู่ประมาณสามหมื่นกว่าบาทนะครับผมเอา นะครับขอบคุณในไลน์ครับผม นะครับหลายท่านถามมาว่ามื้อนี้งัวแพงบ่นะครับก็ราคาก็ถือว่า เอ่อเข้าตีไปไล่ตัวนะครับแต่ว่าโดยภาพรวม นะครับผมก็ถือว่ามีแนวโน้มขยับลงจักหน่อยนะครับผมก็มันเป็นเรื่องของอ่า นะครับผมอุปสงค์อุปทานก็คือ นะครับเมื่อคนมีงัวแล้วนะครับผม บ้านเฮาเอิ้นเต็มมือเนาะนะครับทุกคนก็ได้งัวไปเลี้ยงช่วงก่อนโควิดก็ถือว่าราคาก็ ก็ดีนะครับราคาดีนะครับแล้วก็มาโควิดหลังโควิดมานี่คนก็หาซื้องัวก็หลายอยู่พอสมควรนะครับผม นี่ก็สิ ช่วงนี้ก็ขยับลงแหน่จักหน่อยนะครับเพราะ ผู้หาไปเลี้ยงก็ถือ ก็เป็นจะเอาไปเลี้ยงอยู่ครับช่วงนี้ราคาใครกำลังหางัวก็ลองมาเบิ่งในตลาดนะครับผม เอาคุณพี่จาก รายงานผลรับชมนะครับผมจากสมุทรปราการ นะครับอันนี้ ผู้น้อยผู้น้อยผู้ใดเนาะนี่ เอาไม่เห็นเจ้าของนะว่าได้ถามผู้น้อยเห็นจักหน่อยนะครับ งัวผู้น้อยนะครับ อนาคตพอพันธุ์ ของพ่อครับผู้น้อยนี่ ว่าแมนนะครับ ผมไม่เห็นเจ้าของนะครับผู้น้อยผมไม่ได้ถาม อย่าไปหา รุ่นอันน้อยจักหน่อยนะครับ <coughs> บรรยากาศ เบิ่ง แม่สาวนะครับ จะบาทเนาะครับพ่อแม่นี่ หลายไปไหนพ่อได้มาหลายไปไหน สองหมื่นสี่พ่อ สามหมื่นสี่นะครับอันนี้ราคาทองพ่อ เพิ่นว่าทองแล้วนะครับผมสามหมื่นสี่พันนี่ครับพ่อเพิ่นได้มานะครับผมเอาไปเลี้ยงอยู่ทางอำเภอไหนล่ะพ่อ อำเภอโนนคูนนะครับผม นี่ครับงัว ไปอยู่ทางอำเภอโนนคูนนะครับเป็นพ่อมันมาซื้อไปเลี้ยง นะครับเอาแล้วเขาแล้วนะครับมีหมองเลี้ยงนะครับน้องไห้ทงไห้ทงหน้านะครับเพิ่นก็มาในตลาดอันนี้คือถามราคาซื้อออกจาก โตโบดของผู้ใดนอนี่เจ้าบาทละพ่อนี่
สองหมื่นแปดพันห้าครับ
สองหมื่นแปดพันหาครับพี่น้องนะครับแม่สาวหน่อยตัวนี้นะครับ
หนังหนาครับ
โบดดีหนังหนาซายใหญ่ดี
โบดโบดโบด
นะครับโบดนี่ครับผม ครับผมอ่ะเชิญครับผม นะครับผม เอา สองหมื่น ครับเบิ้งนะครับพี่น้องแข้งขาดีแล้วแม่น้อยนี่ไปตะเลี่ยงนะครับของคุณพ่อเพิ่นนะครับ เพิ่นกำลัง มีผู้สนใจมันกำลังถ่ายรูป ต่อราคากันอยู่ นะครับผมหลังดีต่อร่องราคาได้ นะครับ ฝากเบอร์โทรนะพ่อเบอร์โทรเบอร์ใดก่อนครับผม เอา คนละ คนละเจ้า เอานะครับตัวบทนะครับผม <laughs> เอานะครับเบอร์ใดก็พ่อ ศูนย์หกสอง
ลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสาน
เก้าหนึ่งศูนย์สี่หกห้าสอง นะครับของพ่อเพิ่นนะครับตัว เข้ามา ครับผม เอานะครับผม งัว ถือว่าแข่งขาดีนะครับผมของเพิ่นโบดดีนะครับเบอร์โทรก็ตามที่คุณพ่อเพิ่นแจ้งนะครับผม อันนี้ก็ เบิ่งมันเล่นะครับผมห้าร้อยห้าสิบหกท่านนะครับผม เบิ่งเล่นะครับ เดี๋ยวผมหาให้นะครับงัวเล่นะครับ เอารุ่น เดี๋ยวผมหา มันเล่ให้นะครับผม มันเล่น้ำพ่อเพิ่นเดี๋ยวพาขามเขาไปเบิ้งสวัสดีครับ <laughs> เอาเบิ้งมันเล่นี่ฮะ จะบาทแล้วครับมันเล่นี่ ครับ สามหมื่นนะครับผมงัวเล่ท่านนี้ก็ไม่เบิ้งงัวเล่สามหมื่น นะครับแม่ <laughs> เอาครับ มันเล่นะครับผม เอา นะครับ มื่อนี้ เป็นจังไงครับมื่อนี้ มันเล่นะครับ ของคุณพ่อเพิ่น นะครับ ท้องไหมครับ ผสมไป
ยังยัง
ยังไม่ผสมเนาะเป็นแม่สาวนะครับผมเบอร์โทรเบอร์ใดก็พ่อ ศูนย์เก้าสอง อะไรก็พ่อ
เก้าสองศูนย์
เก้าสองศูนย์
สี่ห้าห้าศูนย์
สี่ห้าห้าศูนย์นะครับผมงัวเล่เหลือตัวเดียวนี่พ่อมานี่ เอาครับเหลือตัวเดียวนะครับของคุณพ่อเพิ่นนะครับของงัวเล่นะครับ ตัวแม่ด้วยครับพี่น้องนะครับงัวเล่ตัวนี้ตัวแม่นะครับ ขอบคุณในไลน์ครับพ่อ นะครับอันนี้ชาโลเล่นะครับ สำหรับงัวเล่นะผู้ หาไปเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ้ง อ่างัวเล่ที่ ท่านถามว่าเอาเบิ้งงัวผูเล่นะครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ้งนะครับผูเล่นะครับ เอาอ้วนใหญ่ๆนะนะนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ้งนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์เลยเด้อครับพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวมาเบิ้ง เล่ตัวหนาๆนะครับ ข้าง นี่นะครับ ของคุณพ่อปะครับโอเล่ อ๋อ <laughs> เอาครับไลฟ์ไปแล้วครับผม ตัวละสี่หมื่นห้านะครับผมอันนี้
โชเฟอร์รถอีซูสีขาวทะเบียนหนึ่งศูนย์เก้าสี่บนราชธานีครับ
นะครับ ตัวละสี่หมื่นห้าพัน นะครับผม
ยับรถได้ด้วยครับ
หูเล่หนาๆเลยนะครับ
อีซูสีขาวทะเบียนหนึ่งศูนย์เก้าสี่บนราชธานีครับ
อายุประมาณเท่าไหร่ครับรุ่นนี้
ปีสองปีกว่าแล้ว
อ่าสองปีกว่าๆนะครับอ่างวดอยู่ทางอำเภอใดครับนี่
อำเภอนี่แหละครับอยู่นี่แหละอยู่วันนี้
อ่าอยู่วารินนะครับผมตัวละสี่หมื่นห้า นะครับขุนอ้วนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับมีอีกตัวครับมือนี้
สาม
สามนะครับอันนี้นี่ตัวหนึ่งนะครับผมสี่สิบห้า
ครับ
นะครับมันเล่หนาๆเลยนะครับผม
อยู่สายล่ะ
เอา เอานะครับ สวัสดีทุกการ กดไลค์กดแชร์นะครับอันนี้ราคาเล่นะครับผมสี่สิบห้า นะครับผมอันนี้ราคาเอาของมาขายในตลาดนะครับผม ถามราคาให้ คร่าวๆนะครับไปแล้วครับว่าจะถามเบอร์โทรให้เจ้าของเพิ่น น่าจะ มีธุระไปแล้วนะครับ เอานะครับ ไปหา แม่ลูกเล่นะครับ <laughs> จะบ้านแล้วพ่อแม่ลูกเล่ ได้แล้วเจ้าของเพิ่นไล่ไปแล้วครับผม
หกหมื่นห้าครับ
หกสิบห้าโอ้ ขอไปครับหกสิบห้าลูก ที่ไหนล่ะพ่อนี่ ลูก
ลูกสี่เดือนครับ
อ่าลูกสี่เดือนลูกตัวแม่เนาะ
ลูกตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่นะครับหกหมื่นห้าพันนะครับลูกตัวแม่ นะครับหกสิบ หกหมื่นห้านะครับ ลูกที่ไหนล่ะพ่อนี่สองหรือสาม
ลูกตัวที่สามเนี่ยนะ
สามนะพ่อเนาะ
ประมาณนี้นะ
เอาครับมีเบอร์โทรบอกกับคุณพ่อฝากเบอร์โทรอย่างหน่อยนะฮะมีผู้อยากได้ไปเลี้ยงน้ำคูแม่ลูกเล่นี่
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดหกเจ็ด
เจ็ดหกเจ็ด
สามศูนย์เก้าหก
สามศูนย์เก้าหก
ครับผม
นะครับผมเอามาคู่เดียวเนี่ยพ่อมานี่
ครับครับ
อยู่อำเภอไหนพ่อ
อยู่อำเภอวาริน
อำเภอวารินนะครับผม อยู่อำเภอวารินนะครับ นาดีนะครับคู่นี้ แม่ลูก นะครับลูกตัวแม่ด้วยพี่น้องนะครับแม่ลูกเล่นะครับเอามักหาอยากได้น้ำเพิ่น นะครับผม ขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อ
ครับครับครับผมครับ
ขยับไปหา ผูเล่นะครับผม หลายท่านถาม ว่าเบิ่งงัวเล่ให้แน่จักหน่อยนะครับ ว่าเล่นี่ของผู้ใดเนาะของพ่อป่ะครับ หลายไปไหนคุณพ่อผูเล่ เท่าไหร่ครับพ่อ
ห้องราคาสี่หมื่น
สี่หมื่นครับผูเล่ของคุณพ่อเพิ่นนะสี่หมื่นนะครับเอานะครับ สี่หมื่นนะครับผูเล่ เหลือตัวของพ่อมานี่ครับ เหลือตัวเดียวนี่เนาะสี่หมื่นเบอร์โทรมาได้ของคุณพ่อ ฝากเบอร์โทรนะครับหาไม่ผู้อยากได้เล่ไปขุนน้ำ บ่มีเบอร์โทรนะครับ <laughs> จำเบอร์ไว้ได้ อ่าขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อนะครับอันนี้ภูเล่นะครับผม ของคุณพ่อเพิ่นนะครับ แม่แยกลูกก็ เดี๋ยวหาแม่แยกลูกให้ทั้งไหนน้อยเนาะ นะครับ เอาบรรยากาศก็ถือว่าคึกคักนะครับผม เอาคอมเมนต์ไม่ได้พี่น้องจากเบิ้งแนวใดนะครับเดี๋ยวพายางเบิ้งแนวช่วงตลาด ไก่สีไหวนะครับผม ก็สายๆเนี่ยแล้วนะครับพี่น้องตอนนี้ก็เริ่ม สายๆเนี่ยได้พาเลาะเบิ้งราคาในช่วงตลาดนะครับไก่สีไหวแล้วนะครับ พาเลาะเบิ้งบรรยากาศ งัวเล่นะครับ ขยับไปเบิ้งทาง ไปเบิ้งงัวผูให้นะครับ เปิดราคาชาโลเล่เนี่ยเดี๋ยวผมกำลังย่างหาให้อยู่ครับหลายท่านคอมเมนต์เข้ามาว่าเบิ่งงัวเล่จังหน่อยนะครับเดี๋ยวหา งัวเล่ให้นะครับ ก็บ่ค่อยหลายปานใดนะครับงัวเล่ในตลาดมื้อนี้ก็ เดี๋ยวย่างหาให้นะครับ บ่ค่อยเห็นนะครับพี่น้องงัวเล่ขออภัยหลายๆนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นลูกผสมบรามันนะครับเป็นเป็นหลักนะครับผมอยู่นี่ หางัวเล่ให้พี่น้องเบิ่งราคาจังหน่อยนะครับ บ่เห็นนะครับผม เอา ควายนะครับผม อันนี้ก็อยู่ตลาดวารินครับท่านที่คอมเมนต์ว่าอยู่ตลาดใดนะครับวันนี้อยู่ตลาด วารินนะครับอำเภอ วารินจังหวัดอุบลนะครับผมเสาร์วันอาทิตย์นะพี่น้องนะครับตลาดวาริน นะครับผม ก็งัวก็ถือว่า ในตลาดก็หลายพอสมควรอยู่นะครับบรรยากาศ เดี๋ยวหา ถามเบิ่งเจ้าของเพิ่นให้นะครับ ราคาผูหน่อยจังหน่อยนะครับ โอ้ เอา ผูหน่อยนะครับ เดี๋ยวเบิ่งผูหน่อยนะ จะบาทเนาะครับผูหน่อยนี่ ร้ายเวลาผูหน่อยนี่ ผูหน่อยนี่ห้องร้ายไปได้ก็ครับ
สองหมื่นกว่าบาทครับ
สองหมื่นเท่าไหร่ครับผม ได้ไหมตัวละบ่นี่ตัวเดียวดีป่ะ
ได้มาเก้าตัวไอ้
เก้าตัว
ครับ
นะครับอันนี้สองหมื่นเท่าไหร่ครับตัวผูหน่อยนี่
ตัวน้อยนี่วะ สองหมื่น ห้าพันครับ
สองหมื่นห้าพัน แม่รุ่นรุ่นมุ่นนั่นนะครับ
อีเมียอีเมียนี่บอก
ครับ
อีนี่แม่ในห้องสองแปดครับ
ของสองหมื่นแปดนะครับตัวดำนี่นะครับ
ตัวไรครับตัวนั้นเก้าพันห้าครับสองหมื่นเก้าพันห้า
สองหมื่นเก้าพันห้า แม่ลูกนั่นก็แม่นป่ะ
แม่ลูกของเพิ่นไง
อ๋อของเพิ่นนะครับมีสามตัวตัวไหนอีกครับนี่ตัวนี้ป่ะ
มีเท่านี้นะครับ
อ๋อมีเหลืออยู่สามตัวนะครับผม
ครับเหลือสาม
เอาสำหรับผู้หางัวไทยหน่อยนะครับฝากเบอร์โทรให้น้องฮะมีผู้เบิ้งไล่สดมันอยากได้ไปเลี้ยง
ครับเก้าหนึ่งหนึ่งครับ
ศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่ง
ครับ สามสี่
สามสี่
เจ็ดเจ็ จ็ดศูนย์สามครับ
เจ็ดเจ็ดศูนย์สามนะครับผมอันนี้ผูน้อย
นี่เล็กน้อยท่านอย่างไร
นะครับเทิกหน่อยนะครับเลขได้นะครับสองหมื่นเท่าไรก็
ได้กว่า
ตัวผู้ สองหมื่นห้านะครับผมราคาห้องอายุประมาณ นะครับ
ต่อรองกันได้
เจ็ดเดือนต่อรองได้นะครับขอบคุณหลายๆครับผม ครับ นะครับ บรรยากาศนะครับผม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับผม นะครับ เอานะครับผม เอาลองซื้อไปเลี้ยงไว้นะครับผู้เลี้ยวหน้าแล้วนะครับผม นะครับมีหญ้ามีหยังนะครับผมก็ ลองเอาซื้อไว้ ไปเลี้ยงไว้ครับทิมไว้นะครับผมมีเวลาก็ อ่านะครับผม เอาไปไว้เบิ้งนะครับพี่น้องก็ประมาณ นะครับผม เลี้ยงพ่อมีเนื้อมีหนังขึ้นมาอย่างไรก็จังเอาขายออกมานะครับก็สิเป็นกำไรอยู่นะครับผม เอาขอบคุณ ทุกการติดตามด้วยครับพี่น้องนะครับวันนี้บรรยากาศก็ถือว่า อ่ารอชมคลิปในช่อง YouTube ก็มีนะครับผมวันนี้ก็ได้ลองไลฟ์สดได้เบิ้งบรรยากาศจักหน่อยนะครับเดี๋ยวยางไปถามอ่า นะครับผมอ่างัวไทยนะครับไอ้จักโตนะครับผม เดี๋ยวหา นะครับงัวผูนะครับเดี๋ยวเบิ้งงัวผูหน่อยนะครับถ่ายคลิปหลายท่านถามเดี๋ยวเบิ้งผูหน่อยจักหน่อยเนี่ยนะครับ ผูหน่อยนะครับ ใส่หนอเจ้าของ บ่เห็นเจ้าของอยู่น้ำงัวนะครับผูหน่อย เอาบ่ได้ถามให้ นะครับ มาตลาดก็ช่วงนี้ ฝุ่นหลายนะครับผมควายก็หลายอยู่ครับควายนะครับผม ก็ นะครับควายบ่ได้ขามไปท้ายให้เดี๋ยวผมพายามไปเบิ่งบรรยากาศของตลาดควายจักหน่อยนะครับ ก็บ่หลายไปไหนนะครับควายเพราะว่า ผมไทยงัวกับควายมันก็เลยไกลสิเบิดแล้วนะครับผม ถามนะครับว่าเบิ่งบรรยากาศควายจังไงครับ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศ ตลาดควายนะครับท่านวัด นะครับอุบลหนาวแล้วครับพี่น้องนะครับผมอากาศเย็นนะทางอุบล
ที่ว่าลงอำนาจเจริญนะครับ
นะครับคนมีสาวไร่อ้อยปากช่องนะครับผม
ไปเอากล้วยนี่นะครับ
คอมเมนต์เข้ามานะครับผม
ย่ายที่ว่าซื้อ
อันนี้ก็ นะครับควายก็ถือว่า
ซื้อกล้วย
พอมีอยู่นะครับผม
ในราคาสองหมื่นสี่พันจำห้าร้อย
นะครับ เอา
ว่าลงอำนาจเจริญนะครับแปลกล้วยนะครับ
ให้เบิ่งบรรยากาศนะครับผมไลฟ์สดมานี่เดี๋ยวรอติดตามคลิปในช่อง YouTube ลูกข้าวเหนียวเสียวอีสานนะพี่น้องนะครับคุบกันนะครับไลฟ์สดมานี่ก็เอาไว้สำนีก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จากลาไปสำนีก่อนนะครับผมขอบคุณทุกการติดติดตามช่องลูกข้าวเหนียวเสียวอีสานแล้วก็ทั้งเพจเฮานะครับผมฝาก
พ่อยายหมานบ้านหนองบัวฮี่ครับ
นะครับท่านที่ยังบ่ทันได้กดติดตามก็ติดตามไว้นะครับยังมีไลฟ์สดนะครับผม นะครับ
พ่อยายหมานบ้านหนองบัวฮี่ครับ
ก็ลองติดตามมาเบิ่งนะครับผม
เอามารับ
ราคาควาย
มารับบังงัวในเด้อครับพี่น้องทั้งบ้านเพิ่นมาซื้องัวไปจะฝากตัวรถมานำ
ก็ช่วงนี้ก็พ่อซื้ออยู่ครับพี่น้องนะผู้หาควายไปเลี้ยง นะครับก็พ่อซื้ออยู่เอาสำหรับคลิปนี้ก็
พอยายหมานบ้านหนองโบยี่ครับ
จากลาไปสำนีก่อนครับผมสวัสดีครับ
ตะการ ตะการพืชผลนะครับ พอยายหมานบ้านหนองโบยี่ครับ ขายอยู่ในตลาด พี่น้องเพิ่นมาซื้องัวไปจะฝาก